แล้วในตอนนี้ได้ยินเสียงชาวบ้านทั้งชานเมืองเขาลือว่า ยายจำสวนอยู่ป่าเก็บเอาท่าลกหน่อย มาเลี้ยงตั้งสี่คน แล้วสามสี่ปีล่วงพ้นกำลังอยู่มีความสุข เดี๋ยวนี้คือภัย ทุกข์สิเลนน้ำเด้อมา จี แล้วในหัวใจดวงนี้อีอักคีบ่อาจปล่อย มักเสียตัวเด้อน้อยน้อย บ่เอา ไว้ ให้ หกตา โอ้ยเดนอ โอ้ ย โอ้ยเด ลัน นา นี่ท้าสีท้าสา
เพคะ
แม่นมหน่อย เรื่องที่เราให้พวกเจ้าไปจัดการเป็นอย่างมันคือประสำเร็จนี่เหรอ
หม่อมฉันกระทำตามที่ย่าแม่สั่งสุอันสุแนวเลยได้อละเพคะย่าแม่
แล้วเป็นอย่างมันคือประสำเร็จ
ย่าเมีย อันม่อมพวกม่อมฉันก็ไปอันเฮ็ดคือคำสั่งย่าเมียเว้าล่ะแต่ว่าย่าเมียเพคะเป็นตะงืดตะงืด
แม่นอย่างอีหน่อย
ม่อมฉันได้ยินข่าวว่าสองตายายอยู่กลางดงกลางป่ามีลูกพะนะ
เอามาสิมีลูกได้จังไดมันเท่าสิตายแล้วเนี่ยน่ะ
กะจังว่านี่เร็วผู้ชายสี่คนเพคะ ย่าเมย่าเมคือคือม่อมฉันว่าเอา ม่อมฉันยาน อันพวกที่เขาออกไปขาเพราะท่านได้ตายหามันเป็นลูกอีปทุมมาเหตุจังไดเพคะย่าเม ในฐานะที่ย่าเมซัวที่สุดอยู่ในกลุ่มนี่
มึงมาไผสวยอีน้อย
อันว่าอันสี่คนนั่นเพคะบ่ได้ว่าย่าเมดอกม่อมฉันปากหลุยทางซ้ายซื้อๆย่าเมมีแผนแนวใดเนเพคะ
หน่อยเอ้ยอันว่าแผนกันนี่
โอ้ย
แม่นี่ มีอยู่แล้วล่ะน้อย
ว่าธรรมดามันสิตายติเป็นยังจะเบปากเบข้างคักเนต
มันเป็นบทบาทเฮ้ย
บดกับบด
แม่นี่ วางแผนการไปเบิดแล้วตัวน้อย
เออเออเอาเอาว่าจังไหนเนี่ยเม
ให้พวกเจ้าหลายๆคนเนี่ย
อืม
ไปเตรียมข้าวต้มใส่งวน
โอ้ย
แม่สิพาไปเบียเท้าสี่ไส้
เตรียมข้าวต้มใส่กล้วย
ใส่งวน
เอาแม่หยังงวนน่ะ
โอ้ยงวนกะยาพิษนั่นละอีปอบ
<laughs> มาดาหนีคักหนีเนเท
คือมึงสิกินบอ
ว่ากินดอกผัวบ่ได้พ่อลอยอยู่
มึงคิดว่าเป็นงวนเสียงเตะ
ก็ประมาณนั้นล่ะเนี่ยใดเป็นแทงมาฉันมากมาก
เฝ้าไปเตรียมตามที่แม่บอก
รับด้วยก้าวเพคะ
ใส่หลายๆเด้อหน่อยเด้อ
เออเพคะเอาต้องเออเธอเพคะบัดนี้
มันกินแล้วเฝ้ากินมันกะจังได้เฝ้าตายนั่นเด่นน้อย
ถ้าอย่างนั้นก็มารีบไปเถอะเพคะยาแม่
เฝ้าไปหน่อยไปไป
เออ